วอลเกนะอุโมชโกก็กันนะนี่ไงเป็นอะไรฮะเลที่ละเกก็เลย น้ำตกหัวช้างอ่ะ เออจากคือคารานี่ไงเนาะ แล้วแค่แฮปปี้เนาะมาหาวิวอ เอ๊ะแห่แล้วคลิปคลิปเมืองกว่าดอนเนาะ แต่ก็เลย แฮฮาเลยไปแต่โมฮาถ้า ก็เจโคฮาเลย ที่นี่ที่อันนั้นที่ยอ ติดต่อรัสเซียฮะกุยเซ ฮากุรุกุรุละ ครับตอนนี้นะฮะ ผมจะพาเที่ยวชม น้ำตกหัวช้างนะฮะตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะฮะแล้วก็เดินเที่ยวไปมาหลายรอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวพาเดินดูนะฮะเนี่ยเวลาเรามาถึงนะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะหาดแบบนี้นะครับ นี่ครับ เสียดายวันนี้ไม่ได้เอาไฟแช็กมานะฮะ ไม่งั้นจะก่อไฟเนาะตอนนี้ สิบเอ็ดโมงนะฮะหนาวมากเลยนะฮะ ดูน้ำตกอยู่ข้างหน้าอะ มา เดินมาเรื่อยๆเนาะ นี่ฮะหาดทรายก็สวยนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินดูโน่นนะฮะที่น้ำตกนะฮะ นี่ โอ้เย็นเฉียบเลยนะฮะ บรรยากาศได้เลยนะฮะ นี่ ว้าว นี่ฮะทำงานเหนื่อยๆนะฮะอยากมีมุมชิลๆพักผ่อนไม่รู้จะไปที่ไหนนะฮะมาเที่ยวปายนะฮะ มาเที่ยวชมน้ำตกหัวช้างนะฮะ เดินทางก็ ไม่ยากนะฮะ ผมเดินมาเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้เอามอไซค์มาเนาะ เดินประมาณชั่วโมงนิดๆไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ เดินแบบเร็วๆนะผมก็ ไปเรื่อยๆนะฮะ ในกว่าดอที่ล็อกเกยเนาะ เลยแต่ปอบเลซาตาคือค่าเนาะ หินไม่ค่อยลื่นเท่าช่วงหน้าฝนนะฮะถ้าหน้าฝนจะลื่นหน่อยนะฮะ นี่ผมเอาครัวเก็บไว้นี่นะฮะ ไปเก็บมากอกเมื่อกี้นะฮะ มีเครื่องดื่มนิดหน่อย นี่ เดี๋ยวค่อยพาเดินลงนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะ เนี่ยมันจะมี เชือกนะฮะให้เราจับเนาะ แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะฮะ อากาศเย็นมากเลยนะฮะ ตักบุรักลีไร ลีวะไนเปลี่ยนเนอะขอกาชูดอนเนาะชูดอนแล้วคอเนอร์ นี่เนาะ แล่ถอดเลยเกซี่หน่อย ว้าวที่เราคือน่ารัก รักกันละชุบ ไป ละ เราชินโลหรือโผล่ทักเขาหมอ กว่าดอนเลย เราชินโลหรือโผล่เนี่ยนะ เตอร์ก็ชอบกุศล อ่าเดี๋ยวจะพาเดินดูนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันนะฮะ ทางขึ้นฮะ จะใช้เชือกก็ได้ไม่ใช้เชือกก็ได้นะฮะแล้วแต่เลยนะฮะ วุบอืม อุ๊บอ่า ว้าว สวยงามมากเลยนะฮะ มีน้ำตกครับ นี่ฮะลักษณะจะคล้ายกับหัวช้างนะฮะเขาก็เลยเรียกว่าน้ำตกหัวช้างนะครับ ดู อืม เดี๋ยวเราจะไปนั่งบนโน้นนะฮะ ไปซ้ายค่อยเล่นน้ำแล้วกันตอนนี้เย็นนะฮะเย็นมาก เนี่ยทางขึ้น เราจะขึ้นทางนี้ เราจะขึ้นทางนี้ก็ได้นะแล้วแต่เราเนาะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งบนโน่นนะฮะ เดินขึ้นดูก่อนนะฮะ โอ้ นี่ฮะมันจะมีเชือกให้ไต่อยู่นะฮะ อืม อืม โอ้ชันอยู่นะฮะ จะเดินขึ้นไปแล้วกัน มือซ้ายก็ถือของกินนะฮะ นี่ฮะชันอยู่นะฮะอาจจะต้องใช้เชือกนะฮะ แต่ว่ามือผมไม่ว่างเนาะ ก็จะค่อยๆเดินขึ้นไปแล้วกันนะฮะ ใส่รองเท้าแตะนะฮะท่านที่ ชอบ เดินป่าแบบนี้นะฮะ แนะนำให้ ใช้รองเท้าดีๆหน่อยก็ได้นะฮะ หรือถ้าไม่มีก็ถอดเลยนะฮะ นี่ ดูฮะ โอ้ รอบๆก็จะมี ต้นไผ่นะฮะไผ่ซางนะฮะ หว่ามีนะหว่ามี โอ้ อันนี้ทางลงนี่ชันมากนะฮะ นะฮะ ไม่รู้ลงไปแล้วจะถ่ายได้หรือเปล่านะฮะ แต่ก็ต้องลองนะฮะ ค่อยๆไต่ลงไปแล้วกัน เย็บ อืม นี่ ว้าว นี่ต้นมะเดื่อนะฮะ ช่วงนี้ไม่มีดอกไม่มีผลนะฮะ ว้าว อือหือ เช็คเชือกดูก่อนนะฮะ แน่นหนานะฮะ เราก็ค่อยๆไต่ลงไปแล้วกัน อือ อืม พอดีจับกล้องไปข้างหนึ่ง ถือของอีกข้างหนึ่งลงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็ผ่านมาได้นะฮะ เดี๋ยว ให้ดูนะฮะ เนี่ยทางขึ้น ชันนิดนึง ใส่รองเท้าแตะมานะ อืม นี่เหมือนเขาบวชด้วยนะฮะ เราจะเดินลงไปนะฮะ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนี้แล้วกัน โอ้โห น้ำเย็นเชียบ อ่า อ่า เย็นมากนะฮะ ให้ฟังเสียงน้ำไหลแล้วกันฮะอียา อืม ว้าว เราจะเดินข้ามไป วับ โอ้ ลื่นอยู่นะฮะ ใส่รองเท้าแตะนี่เวลาเดินก็ต้องระมัดระวังนะฮะ นี่ นี่ฮะ น้ำจะไหลอยู่สองฝั่งนะฮะ อันนี้ฝั่งซ้ายเนาะ ฝั่งซ้ายนี่ก็ไหลเยอะนะฮะ เนี่ย ลงไปอย่างนี้ แล้วก็ไหลลง อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งขวา นี่ฮะ แยกจากตรงนี้มา ฝั่งขวา อ่า เก็บเข้าเก็บของกัน นี่ฮะ นี่ฝั่งขวานะฮะ น้ำก็จะไหลมาทางนี้ นี่ฮะ ให้ดู ว่าลึกมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งพักผ่อนแถวๆนี้แหละฮะ ชิวๆสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงนะแล้วค่อยกลับ เสียดายไม่ได้เอาไฟแช็กมานะฮะไม่งั้นนี่ก่อไฟ จะได้อุ่นหน่อยนะฮะ รอดูว่าจะมี คนอื่นมาเที่ยวไหมนะฮะ โอเค ไว้เจอกันทริปหน้าแล้วกันนะฮะ ทริปนี้เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน ให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ น้ำตกหัวช้างครับ น้ำใส เย็นมากนะฮะ ว้าว โอ้โห เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวไปเดินฝั่งโน้นนะฮะ ที่มันเดินได้นะฮะ รถไถลง เดี๋ยวเดินให้ดูอีกนิดนึง อ่าฮะ น้ำเย็นเชียบ โอ้โห วู้ฮู้ ว้าว อืมโอ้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  นี่ฮะ ถึงจะลื่นนะฮะ เรากำลังหาทางว่าเราจะลงทางไหนดีเนาะ เอ้ย จะได้เห็นน้ำตกอีกฝั่งนะ ลงตรงนี้จะขึ้นตรงไหน ตรงนี้ที่นี้อ่า น่าจะเลาะมาทางนี้นะฮะน่าจะขึ้นง่ายกว่าเนาะ ว้าว เย็นมากเลยนะฮะ โอเคครับทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะพาเที่ยวที่ไหนนะฮะ อยากเที่ยวที่ไหนนะ request มาได้นะฮะ แถวปายนะฮะ เดี๋ยวผม พาไปนะฮะ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะฮะ ปกติจะไม่ถ่ายยาวๆแบบนี้นะฮะ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะฮะ นี่ฮะ เยือนน้ำตกหัวช้างนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ มีความสุขมากนะครับ สวัสดีครับ ยูฮู.